สวัสดีครับวันนี้ ผมจะเล่าเรื่องมือที่มองไม่เห็นครับคลิปนี้ เป็น EP 12 แล้ว นะครับเชิญฟังกันได้เลยครับ มีใครบางคนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ แต่กลับไม่มีใครเห็นคุณค่า 6 โมงเช้า ธนานันท์เปิดประตูออฟฟิศก่อนไฟจะเปิดก่อนใครจะมา เขาเช็ดโต๊ะล้างแก้วจัดเอกสารบนโต๊ะประชุม ไม่มีใครเห็น เพราะทุกคนมาเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เครื่องถ่ายเอกสารเสียอินเทอร์เน็ตล่มไฟกระพริบ เขาเดินเข้ามาเงียบๆแก้ทุกอย่างด้วยมือที่ไม่เคยขอเครดิตความนิ่งขององค์กรมีพื้นฐานมาจากความเคลื่อนไหวของเขาตอนงานใหญ่สำเร็จชื่อของเขาไม่ได้อยู่บนเวที ไม่มีคำขอบคุณไม่มีโล่รางวัล แต่เขาคือคนที่แก้บั๊กสุดท้ายตอนตี 2คนที่ไม่มีใครนึกถึง แต่ขาดไม่ได้พนักงานใหม่ไม่รู้ว่าใครเป็น CEO แต่รู้ว่าใครชื่อธนานันท์เพราะเขาคือคนแรกที่ช่วยเปิดคอม ให้นำเครื่องแฟกซ์มาให้แนะนำแม้กระทั่งร้านอาหารกลางวันข้างบริษัท ตอนมีประกวดพนักงานดีเด่น เพื่อนร่วมงานยื่นชื่อเขาไป แต่ธนานันท์กลับไปขอถอนชื่อเงียบๆ มีคนเหมาะสมกว่าผมครับ นี่คือมือเบื้องหลัง ที่ไม่เคยต้องการเวทีแสดงตัววันหนึ่งเขาไม่มาออฟฟิศไม่มีใครบอกว่าเขาลา แต่ทุกอย่างเริ่มรวนแก้วกาแฟไม่ล้างเครื่องปริ้นหยุดทำงาน ห้องประชุมรกทุกคนเริ่มรู้สึกว่า มีใครบางคนหายไป ตอนที่เขากลับมาในสัปดาห์ถัดไปโต๊ะของเขามีการ์ดใบหนึ่ง เขาอ่านแล้วเงียบๆ ขอบคุณที่ทำให้ทุกวันของพวกเราง่ายขึ้นน้ำตาเขาไม่ไหล แต่หัวใจเขาอุ่นขึ้นอย่างบอกไม่ถูกเขาไม่ใช่ฮีโร่ที่มีหน้าปก ไม่ใช่หัวหน้าที่มีห้องส่วนตัว แต่เขาคือมือที่มองไม่เห็นที่คอยประคองให้องค์กรเดินไปข้างหน้าโดยไม่ล้ม และนั่นต่างหากที่มีค่าที่สุดข้อคิดส่งท้าย บางคนไม่เคยอยู่บนเวที แต่ไม่มีเขาเวทีนั้นอาจไม่เคยมีอยู่จริง